สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูที่ไร่กันนะคะ เข้าปีที่สองแล้วค่ะ อันนี้เป็นถนนพยอม สังเกตว่าตอนนี้มองไม่เห็นต้นพยอมเลยนะคะ หญ้าขึ้นสูงท่วมหัวเลย เพิ่งตัดไปได้เท่านี้ค่ะ หญ้าเป็นหญ้าแบบกอใหญ่ๆ เหมือนกอตะไคร้นะคะ ค่อนข้างจะแน่นมาก ตัดยาก อันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้า นี่คือหญ้าที่เราตัดลงไปนะคะ ความสูงเขาเกินหัวเราไปเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นพยอม อันนี้จะเห็นลักษณะหญ้านะคะ ถ่ายลักษณะหญ้าให้ดูว่าหญ้าที่เราตัดเป็นยังไง สูงประมาณนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้ต้นพยอมนะคะ อายุหนึ่งปี เส้นนี้จะเป็นถนนพยอมนะคะ ทั้งเส้นเลย แต่ก็จะลงประดู่แทรกอยู่นะคะ